Smart OPD CKP ผู้รับบริการทุกท่านติดต่อพยาบาลคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ สำหรับผู้ป่วยประกันสังคม โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ผู้ป่วยที่มีใบนัด หรือผู้ป่วยนัดที่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด กดตู้คีออสก์ รับใบรหัสรับบริการไปคลินิกตามนัด สำหรับผู้ที่ไม่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด หรือแบบกระดาษรุ่นเก่า แนะนำ ติดต่อเวชระเบียนชั้น 2 อาคาร 72 พรรษา มหาราชินี ผู้ป่วยสิทธิ์อื่น ๆ ได้แก่ เบิกจ่ายตรง กทม. เบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง บัตรประกันสุขภาพ เงินสด และอื่น ๆ ทำตามคำแนะนำของพยาบาลจุดคัดกรอง เพื่ออนุมัติสิทธิ์การรักษา รับใบรหัสรับบริการ VN เพื่อส่งตรวจคลินิก ณ เคาน์เตอร์เวชระเบียน เวชระเบียนชั้น 1 อาคารอนุสรณ์ 20 ปี หรือเวชระเบียนชั้น 2 อาคาร 72 พรรษา มหาราชินี รับคิวรหัสรับบริการ VN ขึ้นชั้น 2 แผนกอายุรกรรม หรือแผนกอื่น ๆ ผู้รับบริการนั่งรอเรียกตามรหัสบริการ VN ของท่านบริเวณหน้าห้องตรวจ
ขอเชิญหมายเลข B733 ที่ช่องหมายเลข 2
แสดงใบรหัสบริการและใบนัดแก่เจ้าหน้าที่ เดินเข้าห้องแพทย์ที่กำหนดตามเบอร์ เก็บเบอร์ไว้กับตัว ผู้รับบริการนั่งรอเรียกตามรหัสบริการ VN ของท่าน บริเวณหน้าห้องจ่ายยา ซึ่งบริเวณหน้าจอจะแสดงแถบสีเหลืองและแถบสีเขียว แถวแถบสีเหลืองติดต่อการเงินชำระค่าบริการ เมื่อเสร็จแล้วนั่งรอเรียกรับยาตามรหัสบริการ VN ของท่าน มาทำความรู้จักรหัสรับบริการ Visiting Number หรือ VN ของระบบผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ Smart OPD ใบรหัสรับบริการหรือ VN แบ่งเป็น 2 ประเภท คือ 1. สำหรับผู้ป่วยใหม่และ Walk-in 2. สำหรับผู้ป่วยนัด รหัสรับบริการหรือ VN เป็นเลขเข้ารับบริการของโรงพยาบาลภายใน 1 วัน ไม่ใช่เลขเรียงลำดับคิวเข้าพบแพทย์ ลำดับการพบแพทย์ก่อนหลังขึ้นอยู่กับ ความเร่งด่วนของค่าสัญญาณชีพ หรือผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ อายุของผู้รับบริการตั้งแต่ 80 ปีขึ้นไป ช่วงเวลาที่นัดตามใบนัด ช่วงเวลาที่ผู้รับบริการมาถึง ความสำคัญของรหัสรับบริการหรือ VN ใช้แทนการเรียกชื่อ นามสกุล ในการบริการจุดต่างๆ เช่น พยาบาลซักประวัติ ห้องยา ห้องการเงิน ห้องตรวจทางรังสี เป็นต้น ตลอดการรับบริการในโรงพยาบาล ย้ำ กรุณาเก็บรักษาให้ดี ไม่ให้สูญหาย ระบบผู้ป่วยนอกอัจฉริยะ Smart OPD โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป